ว่ะไอ้เหี้ยเวลา
สวัสดีครับมา
มันเขินจังหวัดตาม
นะครับ ผมก็ <laughs> บังกูนะครับเช่นเคยครับวันนี้เรา มาจังหวะนะฮะพบกับสามซ่าภาคตะวันออกครับนะกับอาร์มสติกเกอร์แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งรวมช่างเชียงกง
สวัสดีครับสวัสดี
กับรายการใหญ่นะครับงานแข่งของเขาปลายปีนี้ชื่อรายการเดี๋ยวถามกับทางผู้จัดเลยดีกว่า
ก็ งานครั้งนี้นะครับก็ปกติเรางานการแข่งขันเนี่ยในการ
ครับผม
Drag King เนี่ย
ครับ
เราจะจัดกันปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียวนะครับ
รายการใหญ่งานนี้ก็คือใช้ชื่อว่า
Drag King
Drag King by รวมช่างเชียงกง
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อก็คือเป็นงานปีที่แล้วก็ผ่านมาหนึ่งปี
ครับ
ปีนี้ก็จะจัดเหมือนเดิม
คือ อืมต้องบอกว่าสามสี่ปีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เราเราในในในตลอดเวลาที่เราจัดการแข่งขันมาเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเราจะทำอยู่ครั้งหนึ่งก็คืองาน
ครับ
Drag King
ครับ
ซึ่งงาน Drag King แตกต่างจากงานอื่นที่พวกเราจัดกัน
อือหือ
ยังไง ก็คืองานเนี้ยเราจะเน้น เน้นรายละเอียดงาน
ครับ
ครับประมาณนี้
เน้นในรายละเอียดงานและรูปแบบงานเป็นไงบ้าง
รูปแบบงานปีนี้หลังจากที่เก็บ ประสบการณ์เนาะจากสนามก่อนๆที่ผ่านมาที่เราเคยจัด
ครับ
เราก็อยาก พัฒนางานแข่งเราที่ใน ภูธรนะที่ที่ถือว่าพวกเราเนี่ยเป็นสนามภูธร
ครับ
เราก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆให้งานเนี่ย มีความมาตรฐาน
ครับ
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของงานที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับการแข่งขันที่จะดุเดือดขึ้น
อืม อ่า
นะรวมไปถึงรุ่นแข่งกันกติกาการตรวจสภาพต่างๆเนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นเทียบกับสนามใหญ่ใช่ครับ
อื ม แล้วรุ่นการแข่งขันล่ะครับ
รุ่นการแข่งขันปีนี้นะครับต้องบอกว่าเราจะไม่ไม่เยอะเหมือนปีก่อนๆนะครับก็จะมีทั้งความเร็วแล้วก็ปั๊มสายด้วย
อ่าฮะ
นะก็รุ่นการแข่งขันเนี่ย อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยดุเดือดแน่นอนครับ
อื ม โอ้โหอ่ะอย่างนี้ก็บอกได้เลยว่ามันแน่นอน
ใช่ฮะ
ในงานวันนั้นอ่ะอ่ะรถ drag อ่ะเรามีแน่นอน
ครับ
แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมจากรถ drag ขึ้นมาอีกไหม
อ่าคือต้องบอกว่าในการแข่งขันเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นอย่างเดียวคือแข่งขันอย่างเดียวเราจะทำให้งานเนี่ยมีครบ
อ่า
ทุกองค์ประกอบเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าการค้นหารถที่เร็วที่สุดในแต่ละรุ่น
ครับ
นะครับการประกวด
อืม
รถสวยงามการโชว์หรือว่ารวมไปถึงรถ เอ่ออย่างพวกรถโฟร์
ครับ
รถ open ต่างๆนะครับที่จะนำมาร่วมโชว์ในงานนะ
อื ม พอเกริ่นๆได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ต้อง
อยากรู้จังเลย
เดี๋ยวขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับก็อาจจะมีรถระดับแนวหน้านะครับมามาให้เพื่อนๆได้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 ดูตัวจริงหรืออาจจะมาวิ่งโชว์
อ่า ครับ ครับ
นะครับรวมไปถึงทั้งบูธสินค้า partner สปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยที่
อื ม
ที่อยู่กับร่วมสนับสนุนรายการพวกเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมา ตั้งบูธในวันงานด้วยครับ
อ่าและพวกปั๊มสายอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวแค่แว่วๆมามันจะมีคู่หยุดโลกหรือรถอ่าระดับรุ่น open อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับนะครับก็ปั๊มสายเนี่ย
อ่า
ก็จะมี อ่าตอนนี้มีหนึ่งคู่แล้วครับก็คือเป็นคู่หยุดโลกเนี่ยระหว่างส้มสมหวังนะฮะกับแท็ก
ครับ อ่า แท็กซี่มอนะ
แท็กซี่มรณะอ่าใช่
ใช่ไหม อ่าขออาจารย์ปุย
ใช่ครับ
อืมอ่าผมสอบถามนิดนึง
ครับ
อ่าอันนี้คือวอลเปเปอร์ฮะเอามาเอามาวางไว้เฉยๆหรือยังไงฮะ
อ่า นี่
ไม่พูดไม่จาเลย
พูดไปเลย
อ่า นี่
<laughs>
<laughs> เหมือนทำงานอยู่
ก็
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็ปีนี้นะครับเราก็ได้คุยกันปรึกษากับทาง หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนักจิต
อ่าฮะรวมทั้งนักจิตรวมช่างด้วย
นะครับรุ่นการแข่งขันเนี่ยเราจะ คัดเน้นเลย
ครับ
นะครับและเรื่องกติกาการตรวจสภาพชั่งน้ำหนักเพื่อให้งานเนี่ยเป็นงานที่มาตรฐานที่สุด
อืม อืม ก็คือจะเป็นงานที่มาตรฐานของสองร้อยหนึ่งเมตร
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแล้วก็เรื่องหมวกกันนงหมวกกันน็อก
ก็คือรายละเอียดต่างๆเนี่ย detail detail รายละเอียดในรูปแบบงานเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทางแผนงานทางเราเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเราจะแจ้ง
อืม ครับ
หนึ่งในปีนี้ในเรื่อง
อ่าอ่า
อย่างที่บอกคือการพัฒนา
ครับ
เราต้องพัฒนาขึ้น
อืม
เราจะไม่พัฒนาลง
อืมอืม ครับผม
ในเรื่องการขับขี่ตัวขี่ต่างๆเราอาจจะมีการเพื่อความปลอดภัยอาจจะมีการสวมหมวกกันน็อกบังคับหมวกกันน็อกรองเท้าผ้าใบนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้เห็นด้วยเลย ครับผม
ในเรื่องของการชั่งน้ำหนักการตรวจสภาพต่างๆการทำให้เป็นระบบระเบียบในการแข่งขันให้
อืม
ให้ได้มาตรฐานที่สุดต้องบอกอย่างนี้
แต่เรื่องการตรวจสภาพเนี่ยผมไว้ใจอยู่แล้วกับทีมงานรวมช่างเชียงกง
ครับ ครับ
นำโดยหนึ่งรวมช่างนะไปแต่ละสนามนี่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรลูกพี่นอน
อืม
ลูกน้องทำ
<laughs>
<laughs> ตามสภาพหลับอย่างเดียว
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ปีนี้ขอเล่นใหญ่หน่อยนะครับขอเล่นใหญ่หน่อยนึงรวมถึงบรรยากาศภายในงานนะครับเราก็
อ่าฮะ อ่า
จะประดับตกแต่งด้วยระบบไฟแสงสีเสียงให้ครบนะครับรวมถึงอาจจะมีการ
ครับ อืม
live streaming ถ่ายทอดถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆได้มาฝากผลงาน
เอ้ยเจ๋งเลย อ่าอ่าอ่า
นะฮะแล้วก็ ภายในสนามเนี่ย
ครับ
เราก็จะเก็บบรรยากาศให้สวยงาม
อืมอย่างน้อยๆอ่ะ live streaming อ่ะผมชอบเลย
นะ
คืออ่านักแข่งทำรถมาทั้งปี
ครับ
อย่างน้อยๆยังเขายังมีพื้นที่เล็กๆนะอาจจะใหญ่โต
อ่า อ่า
แต่งานอ่ะงานใหญ่แน่ๆนะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เพื่อให้เขาโปรโมทนะในการ
แน่นอนครับ ได้ใช่ครับ
พัฒนาของเขาแต่ละปีเป็นยังไงบ้างเวลาขยับลงยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเรื่องกิจกรรม
กิจกรรมเนี่ย
มีบูธสินค้า
มีแน่นอนครับ
คร่าวๆ
โอ้โหน่าจะเยอะครับ สนามนี้ผมตั้งใจว่า จะนำบูธมาให้เยอะที่สุด
อ่า
รวมไปถึงของรางวัลของแจกต่างๆที่จะให้ร่วมสนับสนุนให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่มาแข่งรถแล้วก็มาร่วมร่วมงานเนี่ย
ครับ
ได้ มีของรางวัลติดไม้ติดมือกันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็งานแข่งเราก็จะมีกิจกรรมสนุกนะครับกิจกรรมนันทนาการต่างๆให้ได้ร่วมสนุกกัน
อื ม ครับผม
ใช่ครับ
เอ่อหนึ่งรวมช่างครับจะฝากอะไรสักหน่อยไหมฮะ
ฝากเลย
อยากจะพูดอะไรไหมส่งเอ้ยหนึ่งอาร์มแล้วอีกคนนึงไปไหนอะเนี่ย
อ่า
สามซ่าขาดไปคนนึงฮะ
ขาดขาดหนึ่งคน
<laughs>
แล้วก็ ก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า อ่า
งานก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้
อ๋อ
นะมีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณเกือบสองเดือน
ครับผม
นะครับก็
คืองานนี้บอกหน่อยนึงบอกตรงๆเลยว่าเราตั้งใจทำมาก
แน่นอน
เพราะว่าปีหนึ่งมีหนเดียว
คือหนึ่งครั้งที่เราจะใช้ชื่อชื่อในการจัดหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยวิ่งอาจจะรู้อยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้หัวงานที่ขึ้นชื่อว่า
ครับ
Drag King เนี่ยเรื่องความ
อือฮึ มาตรฐาน
มาตรฐานเราจะเยอะกว่าการตรวจสภาพเราจะเคร่งครัดกว่าเดิมนะครับการชั่งน้ำหนักกฎกติกาในการวิ่งต่างๆเนี่ยเราเราเราจะเคร่งครัดแหละ
ครับ ครับ
นะครับแต่ส่วนงานอื่นๆที่พวกเราทำกันเนี่ย
อาจจะมีอนุโลมไปบ้าง
อ่าเราอนุโลมก็คือเหมือนการมาซ้อมรถมาร่วมสนุกสนานนะครับแต่ว่าปีนึงเนี่ยเราจะมีหนึ่งงานก็คืองาน
อืม
Drag King ให้เพื่อนๆได้มา แสดงออกผลงานกันให้เต็มที่เลยว่าเอ้ยเนี่ยเราเนี่ยคือที่สุดแน่นอน
อืมอย่างน้อยก็ที่สุดสองร้อยหนึ่งเมตร
นะครับกับ ใช่ครับในกับในการแข่งขันในการวิ่งที่กติกาที่ชัดเจนการตรวจสภาพที่จริงจังอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ ครับผม แล้วก็ในงานก็มีกิจกรรมมากมาย
ใช่ครับ
นะรวมทั้งสาวสวยแต่ละบูธ
เอามีแน่นอนครับเยอะแน่นอนนะ
<laughs> มีแน่นอน
เรื่องนี้ขาดไม่ได้เลย
อันนี้แน่นอนที่สุดแล้วนะฮะก็ฝากถึงเพื่อนๆนักแข่งทีมแข่งอู่ต่างๆด้วยนะครับอาร์มบอกมาแล้วว่าคร่าวๆคือวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับยี่สิบเจ็ดกันยายน
กันยายนนี้นะครับเตรียมรถของท่านให้พร้อมและมาร่วมสนุกกันกับงาน Drag King by รวมช่างเชียงกงนะฮะงานนี้ของรางวัลเพียบเงินรางวัลแน่นอน
แน่นแน่นอน
นะฮะก็รู้อยู่นะครับสามซ่าจัดทั้งทีเงินรางวัลไม่เคยขาดมือนะฮะฝากด้วยนะครับหนึ่งไม่ฝากเลยหน่อยเหรอ
ก็ให้เพื่อนๆมากัน วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะครับ มาเยอะๆครับ
ใส่ใจงานมาก อ่าแค่นี้เหรอ อ่ะ
โอเค
นะก็ฝากถึงเพื่อนๆนักแข่งด้วยนะครับวันที่สิบเจ็ดกันยา
ครับผม
นะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆบอกได้เลยว่าเรามีพื้นที่ของท่านไว้ให้แสดงผลงานแน่นอนนะครับแล้วเจอกันยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมกันยานะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนกับงาน
กันยายน
Drag King by รวมช่างเชียงกงวันนี้เราสามคนนะสามซ่าภาคตะวันออกต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ